ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมใน วอซี Super ไซย่าอีกรอบนะครับผม คลิปนี้ตามผมมาก็จะได้ สามร้อยห้า เซตนะครับ แล้วก็จะได้ ห้าสิบ สิบ เซต แล้วก็ตัวละคร G n o t นะครับผม เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ในคลิปกันเลยนะครับผม วันนี้จะเป็นคลิปไฮไลท์นะ ไปเจอกัน แตก มามาไหมวัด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  วัดวัดวัดไหมแตกแน่ แตกแตก แตกแตกเป็นไง เฮ้ย
โอเคครับ
ของของบึ้มเลย
เหนื่อยเว้ย
แตกแตกเป็นไงอะ
เกือบฟรีครับ
เก็บของฟรี แตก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 หนึ่ง
เออ
แตกแตก
สวยบอกตายแล้ว
แตกหนึ่ง
โอ้ย
แตกหนึ่ง โอ้โอ้โอ้เฮียกูโดนใครยิงเนี่ย แตกแตกแตก
พี่ขึ้นมาเถอะ ผมก็ตาย
แตกแตกหนึ่ง
ไป
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตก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 เป็นไง
มันเก่งนะ เก่งนะเนี่ย รั่วเนาะ
แตก
ตาย
Hunt goes on, deep in the night. Time to pray. Down on your knees, you can't hide from the eternal light. Until my last breath, I will fight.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 
Now realize the stars they die, darkness has fallen in paradise. But we'll be strong and we will fight against the creatures of the night. Angel of darkness, angel of darkness, the world is in your hands. But I will fight until the end. Angel of darkness, angel of darkness, don't follow your command. But I will fight and I will stand. Yeah.